ทางด้านจังหวัดเชียงรายเองก็เสริมคมให้แก่เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเตรียมความพร้อมเข้าสู่อาเซียน นายอำนาจศรีอินเกื้อหัวหน้าฝ่ายนโยบายและแผนสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดระนอง เปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนาบุคลากรในภาคอุตสาหกรรม เพื่อเข้าสู่ เอ อี ซี ปรับแนวคิดพิชิตตลาดอาเซียนบวกหก เพื่อพัฒนาผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมให้เกิดความรู้ทักษะและประสบการณ์ เฉพาะด้านที่สอดคล้องกับความต้องการของอุตสาหกรรม ยกขีดความสามารถและใช้ประโยชน์จากโอกาสที่มีอยู่ และที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้อย่างเต็มที่ รวมทั้งมีความรู้ในการดำเนินธุรกิจกับกลุ่มประเทศอาเซียนในเชิงรุกและรับ เกี่ยวกับกฎหมายข้อบังคับและข้อควรรู้ในด้านต่างๆ เช่นการลงทุนแรงงาน การตลาด การเจรจาธุรกิจ การติดต่อค้าขาย สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้มีการพูดคุยในหัวข้อการปรับมุมมองแนวคิดทัศนคติ และให้ความรู้ ในปัจจุบันกับผู้ประกอบการทั้ง ห้า ด้าน สำหรับจังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพด้านเศรษฐกิจ เนื่องจากมีมูลค่าการค้าสูง โดยเฉพาะตามแนวชายแดนที่ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว รวมทั้งเชื่อมโยงไปยังสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วย นอกจากความโดดเด่นด้านการค้าขายแล้ว การลงทุนในด้านการท่องเที่ยวและการคมนาคม ก็ต้องมีศักยภาพตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน การเปิดประชาคมอาเซียนในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำลังจะเปลี่ยนจังหวัดเชียงรายให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่มีความยิ่งใหญ่ทางการค้า เป็นช่องทางการค้าชายแดน เป็นประตูสำคัญในการระบายสินค้าไทยไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน รวมถึงสาธารณรัฐประชาชนจีน เนื่องจากมีต้นทุนที่ดีและการได้เปรียบในด้านพื้นที่